โอเค เรามาดูโจทย์กันต่อเลยเนาะ ข้อที่ สี่ ครับ หลังจากที่เราได้พูดถึงสมบัติของ det ไปแล้วนะครับ อ่า เรามาดู โจทย์ก็ให้ตัวนี้มานะครับ อ่า determinant ของ A B C D E F G H I นะครับ เท่ากับ สาม ให้หาแต่ละข้อนะครับ ว่า determinant ตัวเนี้ยได้เท่าไหร่ โจทย์แบบนี้เป็นโจทย์จัดรูปนะ ก็คือ เราจะต้องใช้สมบัติที่พี่ให้มาเนี่ย จัดรูปให้ได้ตัวนี้ให้ได้ อ่า เรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ อย่างข้อแรกเนี่ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย สังเกตหลักนี้นะ อ่า ที่พี่ไฮไลท์เนี่ย เห็นเลขสองไหม เราสามารถดึงออกมาได้ใช่ไหม ถ้าเป็น determinant เนี่ย คือเราดึง เราเลือกมาแถวใดหรือหลักใดหลักหนึ่ง โอเคไหม เลือกแถวหรือหลักนะครับ เพียงแค่แถวเดียวหรือหลักเดียวนะ อ่า ไม่เหมือนกับเมทริกซ์นะ เมทริกซ์คือเราดึงออกมาหมดใช่ไหม แต่ถ้าเป็น determinant คือเราต้องเลือกมาแค่นี้นะ อ่า โอเคเนาะ เลือกมาแค่หลักเดียว หรือไม่ก็แถวเดียวนะครับ ไม่เหมือนเมทริกซ์คือดึงออกมาหมดเลย ถ้าเป็นตัวร่วมแบบนี้ อ่า เราดึงสองตัวนี้ ดึงออกมาจากแถวที่หนึ่งได้เนาะ อ่า เอ้ย หลักพูดผิด หลักที่หนึ่ง โอเคเนาะ ดึงออกมาในหลักที่หนึ่ง ดึงออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ เหลือ C F แล้วก็ I เนาะ ที่เหลือเป็น B แล้วก็ E H แล้วก็ที่เหลือก็ลอกไป โอเค ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันก็ยังไม่เหมือนใช่ไหมกับโจทย์ เราทำไงดี ถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าเราสลับอันนี้มันจะเหมือนกันแล้ว สลับ หลักที่หนึ่งกับหลักที่สามครับ เราก็ได้เป็น เวลาสัญลักษณ์เขาจะใช้เป็นตัวนี้นะ อ่า อ่า C หนึ่ง สามนะ C ก็คือคอลัมน์ ก็คือหลัก สลับ อ่า หลักที่หนึ่งกับสาม เขาใช้สัญลักษณ์เป็น C หนึ่ง สาม โอเค เราก็ได้เป็น สลับแล้วเราก็ได้เป็น A D แล้วก็ G เนาะ แล้วก็ C F แล้วก็ I แต่พอเราสลับแล้วเนี่ย ถ้าเรายังจำสมบัติที่พี่ให้ก็คือ ถ้ายังจำได้ก็คือ น้องใส่ลบเข้าไปนะ ค่าเดตใหม่จะติดลบแทนนะครับ โอเคไหม คือถ้าเราสลับแถวนะ สองแถวหรือหลักสองหลักเนี่ย ให้ใส่ลบเข้าไปนะ โอเคไหม ค่าเดตใหม่จะติดลบโอเค ทันทีเลยนะครับ โอเค พอเรารู้อย่างนี้เสร็จ นี่เหมือนกับโจทย์แล้ว เรารู้แล้วนี่ตัวนี้เป็นสามครับ จบเลย ก็จะได้เป็นลบสองคูณกับสาม ข้อนี้ตอบลบหกครับ โอเคไหม เป็นโจทย์จากรูป โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อ สอง กันเนาะ ข้อสองนี้ เห็นตัวร่วมเต็มไปหมดเลยเนาะ เนี่ย ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นสามเนาะ เดี๋ยวพี่จะดึงสามในแถวที่หนึ่งออกมา แล้วก็ตัวนี้เราก็เห็น ใน อ่า แถวที่สองเนี่ยก็มีสองเป็นตัวร่วม เดี๋ยวจะดึงสองมาในแถวที่สอง แล้วก็สุดท้ายนะ ก็คือ ตัวนี้ แถวที่สามก็มีลบสี่ตัวร่วม งั้นพี่ดึงออกมาเลยทีเดียวเลยแล้วกัน อันแรกเราดึง สามออกมาก่อนเนาะ ใน แถวที่หนึ่ง แล้วก็ดึง อ่า สองมาในแถวที่สอง แล้วก็ดึง ลบสี่ออกมาในแถวที่ สามนะครับ เราก็ได้แบบนี้ ที่เหลือก็จะเป็น อ่า G H I แล้วก็ D แล้วก็ E F แล้วก็ A B C นะครับ เราก็ได้แบบนี้ แต่ก็ยังไม่เหมือนกับโจทย์ใช่ไหมเนี่ย เราต้องสลับให้มันได้กับตามโจทย์ เราควรจะสลับแถวไหนดี หรือหลักไหน ถ้าเราสังเกตดีๆ เราสลับอันนี้กับอันนี้ เราก็ได้ตามโจทย์ครับ อ่า จะสลับตัวนี้เนาะ ตัวนี้กับตัวนี้ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สาม อันนี้คูณกลับมาครับ ได้ลบยี่สิบสี่ อ่า สลับแถวที่หนึ่งกับสามนะ ก็จะได้เป็น A B C อันนี้เป็น G อ่า แล้วก็ H I เนาะ ตัวนี้เป็น อ่า ตามนี้ ตัวนี้ก็ตัวเดิม แต่พอเราสลับแล้ว อย่าลืมใส่ลบเข้าไปนะ ตามสมบัติที่พี่ให้ โอเคเนาะ พอสลับแถว สองแถวต้องสลับ สลับแล้วต้องติดลบนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ อันนี้เรารู้แล้วเป็น สาม นะครับ เราก็ได้เป็น อ่า ยี่สิบสี่ คูณ สาม ตอบ เจ็ดสิบสอง ครับข้อนี้ อ่า โอเคไหม ประมาณนี้ พอไหวไหม อ่า ไม่ยากเนาะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูต่อนะครับ ข้อ ต่อไปข้อที่สามย่อย อ่า ทำคล้ายๆเดิมเลย พี่แค่ดึงตัวนี้ออกมาก่อน เนี่ย แถวที่หนึ่งเราสังเกตว่ามี ลบสี่เป็นตัวร่วม แถวที่สองอ่ะ ก็มีสองตัวร่วม แล้วแถวสุดท้ายมี อ่า แถวสุดท้ายมีลบหนึ่งเป็นตัวร่วมเนาะ ก็ดึงออกมาเลย อ่ะ ก็ดึงออกมา ดึงแถวแรกก่อน อ่า ลบสี่ แล้วก็สอง แล้วก็ลบหนึ่งเนาะ คูณกับตัวนี้ A D F แล้วก็อะไร H G แล้วก็ I แล้วก็เป็น B A แล้วก็ C นะครับ แต่ก็ยังไม่เหมือนตามโจทย์ใช่ไหม เราต้องสลับ สลับอันไหนเอ่ยดีเอ่ย อ่า ลองสังเกตดู สลับส่วนไหน แล้วทำให้มันเหมือนโจทย์ อ่า ลองดูเนาะ เดี๋ยวเหมือนพี่เขียนโจทย์ผิดหรือเปล่า ทำไมมี A ซ้ำกัน เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ อันนี้น่าจะเป็นตัว e มากกว่านะครับ ขอแก้นิดนึง ตัวนี้เป็นตัว e น่าจะเขียนโจทย์ผิด โอเค อันนี้เป็น e นะครับ โอเคนะ อ่ะ สลับอันไหนดีเอ่ย อ่ะ ลองดูเนาะ อ่ะ พี่ขอสลับตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ โอเคไหม สลับ อันนี้คูณกลับมาก่อนแล้วกัน อันนี้ได้แปดเนาะ สลับตัวนี้มันจะติดลบใช่ไหมอ่า อย่างที่พี่บอก ถ้าสลับที่กันอาจจะติดลบนะ ถ้าเป็น determinant เราก็ได้สลับกันเลยเป็น ตัวนี้เป็น D G A แล้วก็ อ่า แล้วก็ E H B แล้วก็ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ไม่ได้สลับไปไหน แล้วก็ เมื่อกี้เราสลับแถวที่ เอ่อ หลักที่หนึ่งกับสองเนาะ อ่า สี่ หนึ่ง สอง ต่อไปเราจะสลับตัวนี้นะครับ อ่า มาเขียนตรงนี้กันที่ไม่พอ สลับตัวนี้บ้าง อ่า แถวที่หนึ่งกับแถวที่สามนะครับ สลับกัน ก็จะใช้สัญลักษณ์เป็น อ่า โลหนึ่ง สาม นะก็คือแถวที่หนึ่งกับแถวที่สามสลับกัน เราก็ได้เป็น A B C แล้วก็ อ่า D E F แล้วก็อย่าลืมใส่ลบเข้าไปนะ สลับกันแล้วเดตใหม่จะติดลบ ตัวนี้ก็ตัวเดิมนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นแปดมา ลบจะลบเป็นบวกไง อ่า ใกล้ได้แล้ว เราแค่สลับอันนี้อีกครั้งหนึ่งเอง เนี่ย เราก็ได้เป็นสลับกันแล้วใส่ลบเข้าไปเลยเนาะ อ่า เราก็ได้เป็นสลับกันแถวที่สลับแถวที่ อ่า สองกับสามเนาะ ใช้ R สอง สาม เราก็ได้เป็น A B C แล้วก็อันนี้สลับกันก็เป็น D E F แล้วก็ อ่า G H I อันนี้ก็เรารู้แล้วว่าจากโจทย์เขาให้มาเป็นสาม ก็คูณกันออกมาจบแล้วได้ ลบแปดคูณสามครับ ข้อนี้ตอบลบยี่สิบสี่ครับ จบ โอเคไหม ไม่ยากเลยเนาะ ประมาณนี้สำหรับโจทย์ข้อนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อที่สี่ย่อยครับ